หนีไปแล้วไปนะ เอาใหม่
ไม่ไปน้องเล่นเหมือนเดิมเนาะ
แล้วแต่เลย มา นักโทษมาเลย นักโทษสุดหล่อเท่เนี่ย เว้ยตูนอยู่ ตูนเล่นไอ้นักบวชก็ได้นะยังไม่มีใครเล่นนักบวชเลย
อ๋อ
จบ <laughs> ยังไม่ยังไม่เริ่มเล่นเลยจะ
ไม่ใช่หมายถึงไอทีวี
ถามจบละ ที่ที่พี่เกี่ยวอะไร
ทีวีนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ยเฮ้ยด่านนี้
เฮ้ยด่านนี้ชอบชอบชอบ น้องอยู่แถวตรงบ้านอ่ะ
เออพี่ไปพี่เข้าไปในบ้านนะ
เฮ้ยน้องเจออันนี้ข้างล่างมันมีอันนั้นอ่ะ
ใครปั่นไฟยังวะ
น้องมันจะปั่นไฟไว้อยู่ หาหาของด้วย
อ๋องั้นก็โจ๊กไปเลย
ของเล่น
โอเค
ปาเข้าบ้านไปนะ คุณครูช่วยด้วยโดน
โอ้ย อาจใช้วงสเกลสิ นั่นแหละมันคือบททดสอบ นั่นแหละ พี่กำลังปั่นอยู่ พี่ต้องปั่นไม่งั้นพี่ไม่มี skill แน่นอนชัวร์
น้องเอาเด้อ
โอ้ยเอ้ยเล่นนวดเลยเหรอ โอ้ย
ตามหนูอ่ะ
เออใช่เขาแจกเขาแจกตัวนี้ว่ะ โอ้ห้องใต้ดินใช่ไหม ไปป่ะห้องใต้ดินป่ะ
เห็นไหม
เฮ้ยทันทันทันยังไงก็ทัน ทันอยู่แล้ว ทันเออรีบหนีดู รีบหนีหาที่จุกเลยหาแผ่นไม้เยอะๆหาไม้อ่ะเออไปอยู่หลังไม้พอมันเดินมาก็รีบพับเลย ตอนนี้โอ๊ย
มีคนปลาหมึกด้วย
กำลังเสร็จแล้วเครื่อง
โอ้
เสร็จแล้วเครื่องแรก
ปลาหมึกถูกมา
โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้กระตุก
มีนอกบ้านอ่ะ
ตัวเห็นคนไหม
เห็น
มีคนกำลังไปช่วยตัวใช่ไหม
มันเป็นหุ่นอ่ะ
เป็นโรบอทเออหนีแล้วนั่นแหละ เข้ามาในตึกหาที่จุก ในตึกที่จุกเยอะ อย่าเดินตรงๆดิ เนี่ยวางวางเลยวาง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 ตรงกำแพงแล้วก็ข้ามไปเลยอะตูน เออ น่ะน่ะเข้าไม้เข้าไม้เข้าไม้ โอ้ยมาอีกแล้ว เครื่องสองกำลังเสร็จ
น้องตายก่อนแน่นอน
เรียบร้อยเสร็จแล้วเครื่องแรก
ไม่เห็น
พี่กำลังช่วยบอกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันมามันมา
เอา
อ๋อพี่รู้แล้วนี่ในจุกมาทางพี่ตัวไหนพี่ไหม พี่มาพี่มาพี่มาพี่กันหลังอยู่พี่กันหลังให้อยู่ ช็อตไปหนึ่งทีมาเร็วๆ หาไม้จุกเลยหาไม้จุกเลยพี่กันหลังให้อยู่ ปึ๊บปึ๊บเออมันตีไม่โดนอ้าวตีโดน
โดนนะ
อ้าวตูนโดนเหรอ
เออเกือบโดน
เอา หมดแล้วนะ โอ้ตูนตายแล้วนะ ตูนนั่งเก้าอี้สองรอบคือตูนตายนะ น่าจะไม่รอดกับตูน น่าจะ
ถ้าถ้าเก้าอี้มันอยู่งั้นก็ก็คงจะดี แต่แถมมันอยู่ตรงประตูด้วยนะพี่อะทางออก
ตายไหมตายเฮ้ยเฮ้ยยังได้ครึ่งนึงนี่มาแต่พี่เดินมาไกลแล้วว่ะช่วยไม่น่าทัน เออไม่ แล้วสองเครื่องมันแคมป์อ่ะจะไปช่วยไงวะ เพื่อนก็ไม่ค่อยใจนี่ด้วย งั้นลาก่อน ไว้เจอกันใหม่ในชาติหน้านะตูน ก็คือไม่ซ่อมไม่เสร็จวะ โอ้มีหน่วยกันอยู่
ตาย
จี ตาย ไม่มีใครปั่นไฟเลยเหรอ โอเคปั่นคนเดียวได้ปะ
เออ ก็ตอนนั้นน้องจะปั่นใช่ไหมแล้วมันก็มา แล้วทีนี้ใช่ไหมน้องปั่นอยู่ตรงนู้นอ่ะแล้วมันก็เจอน้องพอดีเลย
แล้วก็ไม่หาที่จุกอะใช้ใช้
แล้วน้องก็จะไปเนี่ยแต่
แล้วไม่ใช้วงแหวนอะ เออวงแหวนข้ามข้ามกำแพงไงวงแหวนข้ามกำแพงได้ ไปทางไหนเอามาทางนี้ พังไม้อ้าวพังไม้ใส่ตัวเองเยี่ยมไปเลย จุ๊บจุ๊บ
หมอปั่นไฟอยู่พี่บิว
โอ้เกือบตาย มีใครปั่นไฟบ้างเนี่ย
หมอหมอปั่นไฟอยู่
เดี๋ยวช่วย เฮ้ยกลับมาทำไมที่เดิม ไม่เอา ไอ้นี่รู้ดีนี่ รู้ดีจังเลยเราอะ โอ้โหเก้าอี้อยู่ใกล้มาก ช่วยฉันหน่อยโอ้เล่นแคมเกินไปนะ
เพื่อนเพื่อนก็ราคาไม่ดี
เออเปลี่ยนอยู่ โอ้เกินไปว่ะแคมเลยเนี่ย อย่างคนหนึ่งวิ่งกำลังวิ่งมาเหรอ โอ้โหคือแบบหนวดแบบยังโกงอ่ะเนาะ มาแล้วคนเหล็กมาแล้วเชื่อพี่โดนป่ะ นั่นไงไปแล้วไปแล้ว พี่ไม่มีที่ชาร์จไฟ เฮ้ยพังไม้ไปหนึ่งที โดนไหมไม่รู้แต่วิ่งแล้ว
โดนโดนโดนหมอโดน
คือ โอ้ คือเลย เลยหลอกกันหมดเลยอ่ะ เออพี่ช่วยไม่ไหวนะเชื่อพี่
เออพี่ฟิวรีบไปเปิดเอ้ยรีบไปปั่นไฟแล้วเข้าประตูเลย
แล้ว
ตายแล้ว
ปั่นไฟตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้นน่ะมันมีอยู่ตรงนู้นอ่ะ ในบ้านก็มีนะตรงบ้านไม่แน่ใจ
ในบ้านใช่ไหมโอเค
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่ามีเปล่า นี่
นี่ไง
ปั่นไฟอยู่ใช่ปะ
เออมีคนปั่นไฟอยู่ในบ้าน แต่ที่เล่นหมดแล้วอ่ะ แคมป์ก็เกินไป อุ้ย
ตรงไหนน่ะ น้องออกไปดูให้น้อง
เกินไปอ่ะคือแคมป์อ่ะ
ยังไม่มายังไม่มาบาทแรก ยังไม่มาห้องมาเลย หมอโดนปะ
หมอโดนเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหปั่นไฟดีเนี่ยสิเพื่อนเอ้ย เอ้าขอโทษครับ
ดูเลย ออกให้ตายละ
เฮ้ยกระตุกโอ้ยโอ้ย จะเสร็จแล้ว
มาช่วยฉันหน่อย
ขอโทษ เสร็จพอดี เสร็จพอดีแล้วก็ตกด้วย ประตูโอ๊ยประตูเฮ้ยประตูอีกประตูนึงอยู่ไหน
มาแล้วมันมา
พี่วิ่งออก
มาแล้วเพียงตามไม่ถูกหรอมั้ง
โอเคมันวิ่งไปทางโน้นแล้วงั้นเราต้องสวนไปทางนี้
เออประตูเปิดยัง
ไม่รู้พี่วิ่งอยู่
มันไม่มีเครื่องยังไม่เปิดยังไม่เปิดไม่ใช่หรอ
เปิดเร็วหน่อยเด้อประตูนะ โอ้พี่วิ่งผ่านพี่วิ่งผ่านทางนั้นไปอะพี่ลืม
ไม่
ก็คือมันมาใกล้เกินไปนะ
ไม่ไม่ไม่
พี่คือพี่ไปก็ไม่รอด
ไป แน่นอน
เออขอโทษนะครับ
พี่ฟูรี่ปั่นพี่ฟูรี่สวนเลยเพราะว่า
เออจะเสร็จแล้วเนี่ย
มันน่าจะมาแล้วแหละ
ขอโทษนะครับ
วิ่ง
พี่ทันไหมวะ ทันอยู่มันไม่ไปประตูโน้นทันทันทันโอ้คือมันดักอะ
ทันไหม
มันดักอะไม่ทันอะถ้าพี่ไปพี่ก็โดนตีแล้วพี่ก็ตายแทน นั่นแหละคือพี่ต้องออก เออ กลับแบบเศร้าๆโอ้
มาอีกไหมอ่ะ
กลับแบบเศร้าๆอ่ะโอ้ไม่